สวัสดีจ้าพี่น้อง
สี่ร้อยนึงแม่ จะรู้อาจารย์
สิบนาที
สิบนาที
อยู่ไกลงานมันบ่มี
เอาครับแม่
เอาห้องนั้นเลยเดี๋ยวจะไปเตรียมเอาห้องนี้
เออเอาของมาละสี่ร้อย
แม่เฮ็ดไว้เลยสิมีคนมาพักหลายอยู่
อันส่งเดี๋ยวผมส่งโลไปให้แม่
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูสแกนให้แม่
ครับไอแคทส่งโลไปจังเลย ดีบ่
อืม
โอเคครับแม่เจอกันครับแม่
เออ
ครับ
อันนี้บ่แม่ข้างๆกันนี่บ่โอเค
พอวัดเรารับเราบ่ได้
จักเลยอะ มาพร้อมกันมาเจอกันพอดี แต่อันนี้น่ะนะ ที่แรกว่าสิพากันไปพักอยู่งาน แล้วมันมีแต่เป็นแบบสไตล์โรงแรมอะสไตล์โรงแรมก็คือเขาตามเวลา บัดที่นี่มันมันเขาอันนั้นเนาะมันให้เขาเพิ่นให้เขาเที่ยง คันเฮาเข้าตอนนี้เฮาก็ต้องเสียสองมื้อก็คือ
เดี๋ยวสองมือ น้องมาสู่บ่ไหวหรอก
จาก อะไรนะ คืนละสี่ร้อยแปดสิบถ้าเขาก่อนก็เสียเพิ่มอีกสองร้อยเป็นหกร้อยแปดสิบมาที่นี่ไปออกอีกมื้อนึงกับพันกว่าบาทพี่น้อง ก็เลยว่าโอ้บ่ไหวบ่ไหวก็เลยพากัน ตีออกมาหารีสอร์ทอยู่ข้างนอกก็ห่างจากงานประมาณสิบนาที จริงๆอ่ะที่แรกแค่ว่าจะเขานี่ตั้งแต่แรกแล้ว แต่ว่า ตอนพากันขี่มามันบ่มีปั๊มน้ำมัน ย่านเพิ่นนี่หิวข้าวก็เลยเลยไปหาปั๊มน้ำมันก่อน
ไม่ใช่แม่ไม่เข้ามา มาแล้วครับ
<laughs> หมอลำมาพักเบิดละมื้อนี้
ตั้งอยู่ตรงกลางจ้ะ
หมอลำสาวน้อยมาเล่นอยู่นี่ไหมแม่
อยู่หม้องใด
อยู่เกาะ เกาะกลางก็ยังนี่ไหมดอนกลางดอนหยังนี่
ดอนกลาง
แม่น
ไปร้อยกระทุ่มน้ำกันป่ะแม่เบอร์แรก
เออ
ไปร้อยน้ำลูกแม่แม่เอ้ย
เออ
อีกแจ๊ก
อะไรก็แม่
ยโสบ่
อะไรก็
ยโสนี่บ่
แม่นแม่นนี่ไอ้ยิงดอนดอนกลางดอนหยังอยู่หม้องนี่
ได้ยินนั่น
ไปร้อยกระทงแม่
บ้านอีหยัง
ร้อยกระทง เมืองสาวน้อยน้ำ
เอ้ยไปทาด้วยจ้ะ
นึ่งหนึ่งเลย
เหลือเหลือสามห้องเด้อมาใจ สองสามสี่ เอาแต่ของ อันนี้เพิ่นเอาสองสามสี่แล้วกันอันห้องนั้นจ่ายแล้วที่เหลือเพิ่นสิเข้ามาอีกอยู่
แมน จะทีไม่เขาไม่เอก
อยากไปเบิ่งอยากไปเบิ่งไปไสก็บ่ได้
เอา
ไปบ่ได้
เห็นจมเห็นจมหลายคนอยู่เด้
สาวน้อยเท่าแท่งแหม
แบบว่าอันต้องดูแลเนี่ยแม่นแม่นอะไรก็แม่
อุ๋งอิง เพราะว่าเทียนป้าแล้วมักแต่ดอก
ใกล้ๆนี่อันเฮาเลี้ยวอันซ้ายออกไปนี่ไฟแดงนี่ก็ฮอดแล้ว
บ้านอีหยังล่ะได้ยินเพิ่นว่าอยู่บ้านอีหยังอันนั้นถ้ายโสแล้วมาเล่นนี่แล้วว่าสิไปเบิ่งสาวน้อยเด้อมื้อนั้นนะโอ้คือเป็นตะม่วน
น้อยเดียว
ไปแล้วไปนำก็บ่ได้ดอก
ต้องเบิ่งต้องอันนี้แหล้วเนาะแม่
อันเอื้อยอยู่บ้านบ่เบิ่งนั่นในโทรศัพท์นี่จ้างอยู่จังซี่แหละแล้วมาอุ๋งอิ๋งแล้วเบิ่
<laughs> โอ้
งเบิ่ง
ยจ้ะแม่
เบิ่งคักเบิ่งแหน่ เพิ่นเป็น เอฟ ซี สาวน้อย
เพิ่นอยู่ไสล่ะ
เอื้อยน่ะบ่อยู่บ้านนั่นอีกบ้านหนึ่งพูน
เพิ่นสิบ่มาบ่
สิมาลอยกระทงคือกันล่ะมื้อนี้เพิ่นจัดงานใหญ่คือกัน
เพิ่นสิบ่มาบ่แลงนี่ อุ๋งอิ๋งมาปานนี้
เราอั่น ไปบ่ได้ดอกมีผู้พาไป
โอ้
มักคักมักดี
<laughs> นั่นล่ะแม่ เดี๋ยวจะมีมาพักอีกหลายอยู่ทำความสะอาดไว้เลย บรรยากาศร่มรื่นพี่น้อง
ฝนบ่ตกก็แห้งแล้งนะ
<laughs>
เพิ่นมาตัดหญ้าให้ก็ได้หมด
เออ เดี๋ยวพี่น้อง อันนี้ไว้ เปิดให้อ้ายๆแม่ๆเพิ่น ลอยกระทงน้ำไผ่เนาะตอนแรกนี่เนาะ <laughs>
รอยมันอยู่บ่
ฮะ
รอยหรือยิว
บ่ลอยบ่ไปยัง
รอย
ย่านอันเฮียไปกับกระทงบ่ <laughs> ว่าสิอธิษฐานว่าขอให้สิ่งบ่ดีออกไป
ไม่อีหลีเราเรา
<laughs> ย่านย่านเจ้าของออกบ่
ความเที่ยวกันว่าออกอีหลีเลย
แม่นอัน
ฮะอะไรกัน
แม่นอันละเสื้อนะปะทีนักร้อง
น้องมานะเพชรบ้านแพง <laughs> อีแม่แล้วหัว
แม่นอยู่ว่าสิทักแหล้วย่านบ่ถือนะ
ยายมาถือกันเลยมาถามบ่แม่
เลยคุ้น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 นะ
แม่นอยู่แม่
ซื้อเหล้าอะนะ
หุ่น พระเอกด้วยหุ่นของหุ่น
บ่
วัดศิวดลนั่นน่ะ
พระเอก พระเอกวัดศิวดล
อัน วัดศิวดล โอ้
เดี๋ยวสิมีทั้งพระเอกนางเอกแล้วมาเบิดเลยมื้อนี้
จ้า
จ้าเพราะว่า
พักผ่อน
ใครไปพักกันอยู่ไสก็ส่งโลให้กันมาพักนำกันเบิดจังซี้
มันจังอันไปพอออกไปพร้อมกันบัดนี้
แม่น แม่นแม่
เมื่อนั้นก็แม่นอัน วงเงินเสียมีหกแต่ว่าพักอยู่นี่
อืม
เพิ่นมาเล่นอยู่นี่ใกล้ๆนี่
โอ้
อยู่อันบ้านกลาง เสียมีหก
อันนี้อิหยังอันดอนดอนกลางบ่
อันนี้ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่ยโสนี่ล่ะใกล้ๆนี่แล้ว
แม่นใกล้ๆนี่แม่
แม่น
จาก
แต่ยังว่าหมอลำอ้อมข้างอยู่สิไปเบิ่งไสก็บ่ได้ฟังแต่เสียง
รีสอร์ทแม่ไปนี่ โอ้ยแต่เสียดาย
อยากไปอยากไป
อยากไปอยู่แกก็ติดงานเนาะแม่
แม่นมันหนีให้เพิ่นบ่ได้นะเราต้องเบิ่งให้เพิ่นจังซี่
แม่นแม่น แม่น
บางเที่ยมีแขกมาพักเราต้องดูแลให้เพิ่นจังซี่นะ
แม่นมื้อนี้แฮ่งสิมีหลายอยู่ดอกคันห้องว่างหลาย เพราะว่าเขาก็มาท่าเบิ่งท่าหยังนำเพราะว่าคันเป็นทางในมันก็เป็นสไตล์รีสอร์ทเบิดเนาะ
อืม จ้ะ
โอ้สไตล์อิหยังก็โรงแรม มันละเป็นแบบเข้าตามเวลา
ถ้าเพิ่นมาอั่นทาสีใหม่สิเพิ่นก็สิอั่นเบิ่งดูดีเด้เพราะว่าแขกเพิ่นมักสถานที่จังซี่แหมแบบมันโล่งดีเพิ่นว่าจั่งซี้
แม่น แต่อันนี้ก็ได้อยู่นี่ก็ได้อยู่
เพราะเพิ่นจั่งสินกสิงมา
ทางผู้เฮ็ดยังบ่แล้วบ่
เพิ่นอันโละทางคุณเพิ่นสิม้างออก
เพิ่นอัน เฮ็ดใหม่บ่
เพิ่นสิเฮ็ดใหม่
อ๋อ
เพิ่นเสาออก
อืมก็เลยเหลือบ่หลายเนาะ
จ้ะ
คันแม่นรวมแต่ผู้ก็สิหลายห้องเติบ
จ้ะ
แม่นๆโอเคแม่จ้า
จ้าพักผ่อน
<laughs> แล้วพี่น้อง งามงามดอกอันนี้งาม เดี๋ยว เอาเขามาด้วย สิได้หา เสื้อผ้า ลอยกระทงนำไผเนาะแลงนี่เนาะคือคิดง้อแท้เนาะ สิได้ลอยอยู่บ่เนาะสิบ่ได้นั่งแต่อยู่หลังฮ้านพู้นบ่ นั่งหลีอยู่หลังฮ้านพู้นแหล้ว บ่มีคู่ลอยเนาะ ข้างล่างก็เป็นไร่นานั่น โอ้ยเพิ่นยังบ่เกี่ยวอยู่ข้าวล้มเบิด เอาซั่นล่ะจ้ะแม่ๆใส่คลิปนี้แค่ก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า อันนี้ก็มาอัปเดตแล้วมาฮอดที่พักแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว ออกไปงานแคทอัปเดตอีกทีหนึ่งหรือว่าฮอดงานอัปเดตอีกทีหนึ่งจ้ะ